มาถึงข่าวต่อไปกันบ้างนะคะก็เป็นเรื่องของนักแสดงที่โอ้โหต้องยินดีด้วยเพราะว่าทำงานหนักแล้วก็เรียนไปด้วยนะคะขวัญอุสามณีคว้าปริญญาโทเรียบร้อยค่ะ
ครับ
หลังจากที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจอดตาหลับขับตานอนจนกลายเป็นหมีแพนด้ามาถึงสองปีวันนี้ก็ต้องขอใช้คำว่า congratulations กับนางเอกหน้าตุ๊กตาขวัญอุสามณีค่ะที่โชว์ภาพรอยยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อได้สวมชุดครุยถ่ายรูปสวยพร้อมกลุ่มเพื่อนสนิทมากมายที่ซ้อมรับปริญญาโทสาขาคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพส่วนพิธีรับปริญญาจริงจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนซึ่งปริญญาใบนี้ขวัญเคยพูดเอาไว้ว่าตั้งใจทำให้คุณแม่และตัวเองโดยหลังจากจบปริญญาโทเธอก็พร้อมที่จะทุ่มเวลาให้กับวงการบันเทิงอย่างเต็มที่ค่ะ แม่ เป็นไงน่าภาคภูมิใจ
สวยเก่งมีความสามารถ
ครบเครื่องมากเลย
ถูกต้องเลย
อือหือ